สวัสดีค่ะ จ๊ะจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะลูก
ช้อปปิ้ง
มาช้อปปิ้งวันนี้แม่แค่ว่าตื่นแต่เช้าจ้ะ จ๊ะจ๋าเพิ่นหยุด เพิ่นมีความคิดว่าเพิ่นสิ organize ตู้เย็นแม่แพรว่าว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าตู้เย็นแม่กับอัน ตู้เก็บของแม่มันรกมันหาของยากว่าซั่น ก็เลยตอนเลยพากันมาหาของมาหากล่อง เพิ่นสิ organize ตู้เย็นให้แม่แพรว่าใหม่กับตู้เก็บของให้แม่แพรว่าใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ อะไรนะจ๊ะ Container Store เหรอ Container Store ผมกำลังหาของเพิ่นตอนนี้ได้ยังแน่ ได้ไม้กวาดใหม่ได้เขียงใหม่ได้กล่องใหม่เดี๋ยวสิกลับไปหาหม้องเครื่องครัวใหม่ไปหากล่อง ปล่อยเพิ่นซับกัน คืออยู่นี่มีทุกอย่างอีหลีเด้ของเนี่ย
อาจจะเอานี้ไปใส่กล่อง
กูจ๋านี่ไงอุปกรณ์ใส่เครื่องสำอางปะ
คือนั่นแหละเดี๋ยวจะเอาแบบว่า
ใช่ไหมโอ้น่าใช้จังเลย
นี่ไงไปใส่ลิ้นชัก
นี่อะไรอ่ะ อืมอืมจ้ะอ๋อ อันนี้เป็นแบบ
ไปใส่กลาส
อืม ของแม่น่ากระจกแม่นี่ไม่มีที่จะวางละ
อะไรวะ แม่
หืม ทำไม
แล้วก็เก้าซื้อหน่อย
เอา
แม่ซื้อให้แต่ผ้าห่มมิกกี้เมาส์ด้วย สิบห้าบาทเอง สองร้อย ในเมื่อวานขอเงินมาได้ไม่ใช่
เขายังไม่ให้แม่เลย
แม่ได้เงินมาพันแปดหนูรู้
Daddy สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
How to do
Good.
อ๋อ
How to do สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
She said she wanted it for her birthday gift.
For what?
บอกว่าไม่จบ
She said you're gonna give me three hundred dollar, right? I have to spend money two dollar for about it for her.
ตัว ห้าสิบบาท นี่นะเดี๋ยวจะวางอย่างเงี้ยของอาแคกับเขา แล้วก็พวกยาสีฟันเอาวาง
มันเป็นอะไรไงจ๊ะอ๋อมีเสียงด้วยเหรอ speaker เหรอ
อ๋อไอ้นี่ไมโครโฟนเหรอมีเปิดเปิดเพลงได้แล้วก็แบบปรับไฟได้แล้วแบบว่าเอาปรับเสียง
ไมโครโฟน ด้านนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เปิดไง
อ๋อ อันนี้เปิดปุ่มเปิดไมโครโฟนได้ไมโครโฟนจะคุยอะไรวะ
มันเปิด อืม ไม่ใช่ไมโครโฟนเปิดเออบลูทูธเปิดเปิดบลูทูธ
คือหมายว่าบลูทูธกับโทรศัพท์ อ๋อ อ๋อ แต่งหน้าไปด้วยคุยกับเพื่อนไปได้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ของนั้นนะ
เอาสิ
เอาจริงเหรอ
เอาสิ เอาบัตรให้รูดเออ
ซื้อให้เหรอ
บัตรเครดิตอะ
เอาอันนี้
แล้วเดี๋ยวนี้จ่าย
เอา แล้วอันนี้ไปวางแขวนพวกยาสีฟัน เพราะว่าสีขาวที่มีอยู่มันไม่เข้าหรอก
อือฮึ แต่ว่า
ไม่เอาเลย
เขียนสองร้อยเหรียญเหรอ โอ้ โอ้ยตกใจตัวเองในกระจก
สองร้อยอะซื้อเมื่อวานอะ
ได้ครบแล้วจ้ะคิดว่าครบ คอนเทนเนอร์จ้าจ้าก็ซื้อไปใส่ เสร็จแล้ววันนี้สิไปจ่ายเงิน แล้วมื้อนี้เพิ่นก็สิไป organize ตู้เก็บของให้แม่แพรวากับตู้เย็น ได้แม่ว่าน่าได้แนวไปแขวนใส่ อุปกรณ์ในห้องน้ำนำอันนี้คือห้องครัวตู้เย็น ได้หยังแน่ โอ้ ก็จะไปใส่ขวดเครื่องปรุงเพิ่น ใส่พื้นที่ว่าซั่น เดี๋ยวเราเบิ่งว่าสิ organize จั่งใดจ้ะ
จบยาก
จ๋าสบายใจใช่ไหมลูก รถอยู่ไหนอะ จ๋าหันหน้ามาก่อน
หมดแล้วเงินอ่ะ
ไหนดูจ้ะ หันหน้ามา จ่ายเงินและจ้า เกือบห้าร้อย สบายใจจ้าจ๋าสบายใจ แม่ก็เลยซอยออกแม่เลยซอยจ่ายสองร้อยต้องจ่ายไปเกือบห้าร้อยสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยหกสิบกว่าเหรียญ
Thank you.
โอ้ยหายใจไม่ออก ใส่แม่ โอเคเราไปฮอดบ้านไปเบิ่งถ้าเบิ่งว่าจ้าจ๋าเขาสิออกกันไหนจังใด สามถุงใหญ่ๆเลย เอาลูกอ่ะ โอ้ยฝนกำลังจะตก เอารถเข็นไปเก็บลูก
เพิ่ม
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านจ้ะว่าน้องจ้าจ๋าเขาสิจังใดค่ะ โอ้โอ้เออปะนะว่าเออแห้งเด้
กระเด็นไหม มันกระเด็น
นางสตาร์ทละ นางสตาร์ทอ๋อนี่เหรอช้อนนี่ไหนลูกแม่ เออว่ะ perfect หยิบง่ายขึ้น
อันนี้อะไร
เอานี่ อันนี้อันนี้เครื่องปรุงแม่มันเป็น oil มันเป็น
ล้าง
vinegar มันเป็น olive oil
ล้าง
เออเดี๋ยวล้าง
อันนี้เอาไปใช้อะไรเนี่ย
เอาเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวแม่ก็เก็บมันมีห้องเก็บอยู่เออกล่องเก็บอยู่ใน garage ระหว่างนี้เราก็ต้มเส้นสปาเกตตี้ไปด้วยฝรั่งหิวข้าว Daddy หิวข้าว คนน่ะเรียกนั่งคนน่ะ นั่งคนออกมา มึงน่าจะเก็บของแม่ทิ้งไงเป็นยัง บางอย่างแม่ก็ไม่กล้าทิ้งเพราะว่าคุณย่าให้มา มันรู้ว่ามันเก่าแหละแต่ว่า มันมีค่าทางใจ แม่ย่าให้มา ลองคัดๆดูแล้วลูกเลี้ยงได้ไหม
เนี่ย
แยกแยกมัน อันนี้
ล้างอะไรไหม
เอออันนี้อันนี้เหรออือฮึอันนี้มันสำหรับแบบว่าเวลาไม่ไปปาร์ตี้นี่ อันนี้เดี๋ยวแยกอันนี้มันอยู่ตรงนี้อันนี้อันนี้มันอยู่ตรงนี้ พวกมันอยู่ตรงนี้ อันนี้พวกมันอยู่ตรงนี้ พวกมันอยู่นี่พวกมันอยู่นี่ โอ้ยนี่คุกน้ำก่อนมัน เอ้าน้ำปลาหวานยังมาหลีนี่ อือฮะ โอ้เรียก อ่ะ รอดูตอนจ้าจ๋าทำเสร็จดีกว่า อันนี้ ซุ่มเพิ่นสิจัดในตู้เย็น อันนี้เพิ่นกำลังสิจัดอันนี้ให้แม่หลายโพด พี่ทับพอกทับพี่ ต้องซื้อเองแน่ ถ้าเกิดซื้ออีกอันหนึ่งมันจะพอดีไหมแต่ว่าจะได้อีกอันหนึ่งไหม
โอเค ได้แต่ว่าต้องเอาแคบๆกว่านี้
หรือว่าแคบไปแคบกว่านี้
อีกอันหนึ่งได้อยู่
เอาแบบมาใส่ของสั้นอย่างนี้เนาะ
อืม
ใช่ไหม
นี่ขนาดนี้นะ
เยอะมากเลยที่กี้
เล็กอันน้อยอีก
อืมคน
นี่อะไร
ลูกพี่ อ่ะเราลบก่อนเราจะให้เขาที่กัน
นี่ของย่า
เอออันนี้ย่าให้นี่ไงไม่ใช่ย่าทวดนี่แหละ ย่าของ daddy อีกทีน่ะเห็นไหมชื่อเขาน่ะ มีเขียงอันนึงเก่ามากแม่ไม่กล้าทิ้งอ่ะแม่จะทิ้งอะ daddy บอกว่า เป็นของย่าย่าของเขาให้มาก็เลยไม่ได้ทิ้ง ประมาณว่าออกเฮียนน่ะนะเป็นบ่าวแล้วออกเฮียนมากนะ แม่ก็สิเปลี่ยนของให้นะ ใส่มาจนแต่งงานวะนี่ เขาสิทิ้งเขาก็เลยบ่กล้าทิ้ง โอเคโอ้ ของหลายกันนะเลยรอจัดกัน เยอะแยะไปหมดเลย
รายได้เยอะแยะ
นางกำลังรื้อตู้เย็นแม่
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ฮะ อ่าอันนั้นชีส blue cheese ครีมชีสไม่ใช่ blue ครีมชีส
อันนี้อะไร
ไหน อันนี้น้ำน้ำยาขนมจีนแม่ จะกินวันนี้แหละเอาวางไว้ข้างนอกแม่จะกินเดี๋ยวแม่จะอุ่นละ
อ๋อข้างนอก ไอ้พวกนี้ล่ะ
อันนั้นมันเป็นเอ่อ
ทิ้งด้วย
อะไรวะ อันนี้คืออะไรวะ น้ำจิ้ม egg roll มั้งอันเนี้ย จะไม่ผิด นี่น้ำจิ้มไข่
เป็นฝรั่งใดๆ
ไข่ ไข่ลูกเขยซอสไข่ลูกเขย
นี่นี่มะนาวก็มาอยู่นี่อันหนึ่ง
เหรอเอารวมกันให้แม่ดิมัน อันใดหนึ่งเอาอันรวมใส่อันใหญ่ก็ได้ลูก ดีไหม
ไหนวะ
ฮะ แล้วหนูเออในตู้เก็บของอีก มันหาของยากเนาะ เออสปาเกตตี้ก็เสร็จแล้ว กำลังอุ่นซอส เส้น ต้มเรียบร้อยคลุกน้ำมัน olive oil นะเสร็จแล้วจ้า จะจ้ามันซอยแม่เห็นแล้วมันไปละ โอ้แม่ไปว่าเมื่อย มัน เก็บของทิ้งเพิ่นก็มาจัดให้เป็นสัดส่วนอันนี้คือสิเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกเพราะมันเป็นอาหารแม่ว่าแม่ว่ากินบ่เบิดแม่ว่าก็แพ็คใส่กล่องไว้ ส่วนใดแม่ว่าบ่กินแม่ว่าก็ทิ้งไป พวกผลไม้เพิ่นพวกชีส พวกเครื่องดื่มนม ข้างล่างเป็นผักเพิ่น นี่ให้แม่เพิ่นจัดให้แม่ เก็บของให้แม่ของแม่ทิ้งแม่ ตำเอาดำเอาเลย ส่วนตู้อันนี้ตู้เก็บของ store อันนี้เป็น กระจายเป็นหมวดหมู่ให้แม่อยู่มันก็ง่ายขึ้นอยู่แต่ว่า มันก็เป็นสัดส่วนขึ้นล่ะมันก็เฮาก็เห็นง่ายขึ้นนั่นนะจ๊ะจากที่เฮาแบบ จังพวกไอ้เนี่ย พวกอาหารกระป๋องนี่ตะกี้แม่ว่าก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงซ้อนซ้อนกันไว้แล้วมันสิหยิบยากนะเพิ่นว่า เพิ่นเลยจังซี่แม่แต่ว่า ซอสนี่พอดีเพิ่งซื้อมาแล้วมันมันบ่มีหม้องเก็บเพิ่นก็เลยวางจั่งซี้ก่อน เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดแม่ว่าสิใส่ของอันนี้เฮาคือเฮาดึง ดึงกล่องออกมาเลย ข้างล่างเป็นข้าวสารจ้ะ กับอัน ไข่เค็มแม่ว่าไข่เค็มแม่ว่าเฮ็ดกินเอง พี่เนี่ยเพิ่นสิทิ้ง เป็นของแม่ของคนของแม่ทิ้งแม่ แม่ว่าสิได้เก็บของเอาไปทิ้งนี่แม่เพิ่นเก็บของแม่ทิ้งแม่ มัดปากมัดถุงมัดถุงเลยนี่แม่ สิได้เอาไปทิ้งให้เพิ่น ออกไปแล้วหมู่ส้นไปใจบ่นี่เอาน้ำหมู่แล้ว ว่าแม่เก็บทิ้งเด้อซั่นว่าโอ้ก็เลยสิได้เก็บทิ้งนี่แม่ว่าว่า เฮ้ย จนว่าจักโมงแล้วนี่จนว่าหกโมงแม่ พากันออกบ้านตั้งแต่สิบโมง กลับมาบ้านบ่ายบ่ายสองบ่ายสาม ก็ก็แก๊กแก๊กอยู่นี่ โอ้ย บ่ได้เก็บตั้งโต๊ะอ้ายเราเฮ็ดงานอยู่ก็เลยบ่ได้เก็บ เสร็จแล้วจ้าบัดนี้ ภารกิจมื้อนี้ภารกิจของน้องจ้าจ้า เสร็จแล้วบัดนี้แม่ว่าสิคิน อัน สิ่งล้างจานได้บัดนี้เพราะว่า เก็บของทิ้งเก็บอีหยังทิ้งหมดแล้วแม่ว่าสิล้างครัวบัดนี้เหลือล้างครัวจ้ะ ล้างครัว นี่ปลาหมึก ไปแบ่งใส่ถุงครึ่งหนึ่งให้พี่สาว ซอกเห็นเจ้าของซื้อมากินบ่ได้เบิด นี่แม่ โอเคค่ะแค่นี้ล่ะบ่มีหยังแม่ว่า ก็สิเฮ็ดคลิปหยังเนาะ พอดีลูกสาวพาไปซื้อของมาอั่น จัดครัวให้แม่ใหม่ก็เลยแม่แม่ก็เลยถ่ายเบิ่ง ซื่อๆแต่ก็เกลี้ยงขึ้นแล้วว่าก็เพิ่นเก็บของแม่ทิ้งหลายเติบอยู่ ดำเอาดำเลยมีอันที่เห็นนี่คือบ่ทั้งหมดเด้อจ้ะบางบางอย่างบางส่วนมันทิ้งไปเบิดละ โอเคค่ะแค่นี้เนาะ แล้วแล้วอาหารแลงก็แล้วแล้วโอ้ยอันนี้ อันนี้หม้อ หม้อตั้งแต่มาล้าง ยาให้บุญทิ้งบุญไหม นี่แม่แม่ว่าสิทิ้งก็ทิ้งบ่ได้นี่แม่ ก็ไม่อยู่แล้วแม่ว่าบ่เคยใช้แม่ เฮาต้มผักต้มหยังหรือต้มสเปนสปาเกตสปาเกตตีจั่งซี้น่ะแม่จ้ะ เส้นผักจั่งซี้แหม มีกระซ้อนให้นำ อืม อืม หม้อโบราณเนาะ แล้วก็สิใช้ได้อยู่แม่คะได้ออกมา สิได้ใช้ให้เพิ่นอยู่ดอก อืม นี่อันนี้เพิ่นก็จัดให้เรียบร้อยเพิ่นจัดของเพิ่นเรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงเพิ่น เพิ่นแยกเครื่องปรุงกับแม่แพรว่าจ้ะ แพ่น้องจ้าจ๋าเพิ่นบ่กินที่แม่แพรว่านี่ของแม่แพรว่าอยู่ทั้งปี ของแม่ว่านี่ตัวหนึ่ง <laughs> ตัวหนึ่งเลย อันนั้นของจ้าจ๋าเพิ่นแยกกัน แค่นี้เนาะค่ะเนาะแม่แพรว่าพามาเบิ่ง พามาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮ็ดพากันเฮ็ดอีหยังแหน่ได้เวียกอีหยังน้องส่วนน้องแพรว่านี่อยู่บ้านเพิ่นเรียนเบิดมื้อเรียนเสร็จกับการบ้าน งานหลายการบ้านหลาย